ค่อยๆไปลูก ก็บอกค่อยๆไป เฮ้ย นิดนึง ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า อย่าเอียง อย่าเอียง เอื้อ เอื้อ ระเบิด Trailmaker นะฮะ ใน part ที่ part ที่เจ็ดนะฮะ เริ่มหลาย part ละ เริ่มจำไม่ได้นะ โอเค part ที่เจ็ดนี้นะครับ เราจะมา เก็บไอ้ลูกนี้แหละ ลูกใหญ่ๆนี้นะฮะ แล้วก็ ผมแอบไป ทำรถมานะฮะ ตอนนี้ ผมทำรถออกมาได้ ปรับแต่งรถออกมาได้สามแบบแล้วนะฮะ จะมีแบบ แบบแรกก่อนนะ อันนี้ก็คือไม่มีอะไร อันนี้คือ เก้าของมันนั่นแหละ ของที่มันเป็นบูแพนนั่นนะ เอามาใส่ล้อเท่านั้นเอง เท่านั้นเลย เท่านั้นเลย เอาบูแพนมันมา ใส่ล้อเข้าไปนะฮะ อืม แล้วก็เป็น รถที่วิ่งได้ ในน้ำนะ แล้วก็วิ่งได้บนบก ทั้งวิ่งด้วยแล้วก็ ว่ายน้ำได้ด้วย อืม นี้ก็วิ่งในน้ำ แล้วก็ว่ายน้ำได้นะ ดี ดีกว่าอัน ตัวเก่าเยอะนะ ตัวเก่ารู้สึกว่ามัน มันแคบไปอ่ะ อืม มันแคบไปแล้วมันทำให้บังคับทิศทางยากนะ อันนี้รู้สึกบังคับง่ายกว่า ก็ไม่มีอะไร อันนี้ น่าจะเห็นกันไปแล้วใน part ที่แล้วนะ วิ่งบนน้ำได้ เอ้ย วิ่งในน้ำได้ แล้วก็ วิ่งบนบกได้ แล้วก็เติมล้อใหญ่เข้าไปให้มันเท่านั้นเอง แล้วก็ส่วนคันที่สอง คันที่สองไม้แบบใหญ่หน่อยนะฮะ เป็นคันนี้ คันนี้วิ่งบนผิวน้ำกับวิ่งบนบกเท่านั้นนะ เป็นตัวใหญ่ วิ่งใต้น้ำไม่ได้นะฮะ ทำหางใหม่ละ ทำหางไว้อยู่ตรงกลางนะ อืม แล้วที่ขับอยู่ข้างหน้า ตรงกลางเป็นที่ ที่ดึงนะ ซึ่งน่าจะดึงได้ อืม มองลงไป ขึ้นมา ขึ้นมา โอเค อันนี้ดึงขึ้นมาได้นะ มันมียืดนะ อืม ยืดสอง สองฟังก์ชันนะฮะ มียืดขึ้นแนวดิ่งนะ อืม ยืดไปข้างหน้า อืม แล้วก็งอเหมือนเดิม งอซ้ายงอขวานะฮะ เดิมไม่มีอะไร เพียงแต่ว่า พอลงน้ำเนี่ย ด้วยความที่มันเสียศูนย์นะ ดูดิ มันเอียงใช่ไหม ผมเพิ่มฟังก์ชันก็ไปอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวนี้ อ่ะ แผ่ แผ่ตัวเองออกกว้างๆนะฮะ จะได้ทำตัวเหมือนเป็นแพนะ อืม ทำให้ อะไร มีพื้นที่มากขึ้น เยอะ โอ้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 แตก แตก แตก บ๊ายบาย มันต้องค่อยๆลงนิดนึง เออ โอ้ทำเรียกๆก่อน แล้วค่อย อย่าเพิ่งลงทีเดียว ในน้ำ เออ ค่อยๆไป โอเค ผ่านนะ โอ้โห ผ่านนะฮะ ค่อยๆไปนะครับ เป็นแพวิ่งค่อนข้างช้านะฮะ พอดีทำเสร็จ เทสได้ก็อัดเลย อืม ก็เลย ไม่ได้ใส่ engine เพิ่มนะ มี engine อยู่ตัวเดียวเอง ไอตัว dragon เนี่ย อืม ได้นะครับ ปืน cannon โอเค นี่คือตัวที่สองนะฮะ ตัวนี้น่าจะถึก โคตรถึกอะถึกที่สุดแล้วมั้ง มันเต็ม รู้สึกจะเต็มอยู่ที่ บล็อกเต็มอยู่ที่เจ็ดร้อยนะฮะ ผมสร้างไปหกร้อยแล้ว หกร้อยสามสิบกว่านะฮะ ตัวนี้มี มี engine ตัวเดียวนะ อืม แล้วก็ตัวเดียวนะฮะ แล้วนอกนั้นก็เป็นตัวใบพัดนะฮะ ตัวใบพัด สาม สี่ ห้า นะ แค่ห้าอันยัง ยังว่ายน้ำช้าอยู่เลยอะ อืม แล้วก็ตัวดูดตัวหนึ่ง คราวนี้อยากลองไอเนี่ย สอง โว้ว นี่มันไม่ใช่วอล โอ้โห ทับตัวเองอีก นี่มัน barrier เอาค้างด้วยเลย ว่า นี่มัน barrier ชัดๆ อ๋อ เก็บคืนนะ ตัวที อุ้ยอุ้ย แล้ว อู้ โอ้ ที่ปล่อย barrier ที่สร้าง barrier เวลาเรากด control มันก็จะห้ามล้อ อืม อย่างนี้ แล้วเราก็ กด control กลับนะฮะ มันก็จะ คืน โอเค ประมาณนี้ อืม แล้วก็ ปืน เอามายิงนก ตกปลา หรือไง เพื่อ ไม่รู้นะฮะ ยิงเล่น เผื่อยิงโดนนก โดนผีเสื้ออะไรเงี้ย เอามายิงปลาเล่น บ้าไปแล้ว ส่วนอันที่สามเนี่ย ที่บอกว่า ไปแอบ ซุ่มสร้างมานะ ก็คือ ตัวนี้ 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 ตัวนี้นะครับ อันนี้คือรถแข่ง ก็ไม่ได้เรียกว่ารถแข่งหรอก เรียกว่ารถที่เน้นไปทางด้านความเร็วนะ อืม มันสามารถสะเทินบนผิวน้ำได้เท่านั้นเอง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเน้นไปทางด้านความเร็วนะ ไม่มี จะเห็นว่าไม่มีแม่เหล็กนะ อืม เอาไว้เดินทางเฉยๆนะ พอล้อใหญ่ลองสร้างลองเทสดูแล้วนะ มัน มันไม่ลื่นนะ มันเกาะถนน แต่ว่ามันวิ่งช้ามาก อืม ล้อเล็กจะวิ่งเร็วกว่านะ อืม แต่ มันจะไม่ค่อยเกาะถนนลื่นสักเท่าไหร่ เอา ไปสิลูก แล้วก็จริงๆไม่ได้ไว้สำหรับวิ่งในน้ำหรอก แต่ว่า ด้วยความที่ นะ ชอบ ชอบรถวิ่งในน้ำ รู้สึกเท่ดี เนินชันๆอย่างเงี้ยนะ อืม อืม มันปีนขึ้นมาได้ แล้วมันวิ่งค่อนข้างเร็วด้วย อืม อืมนะชนทีก็กระจุยนะ อันนี้ก็คือแบบที่สามซึ่งเรา เราไปเก็บตัวนี้นะ ไม่รู้จะเก็บได้ไหมลองดู โอเคประมาณนี้ ไป มาแล้ว ชนแล้วเราอย่าตายนะเว้ยเฮ้ยโอ้โห แล้วตัวเองจะไปเหลืออะไรล่ะ เหลือว่ะ ไม่ตายเป็นไปได้ไง เรา engine engine อีกแล้ว อาจจะต้องหา power core ใหม่นะ อืม เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งอะ แล้วก็ใส่ Dragon Engine เข้าไปอีกอันนะ ส่วนไอ้ปืนเนี่ย ช่างหัวมันเถอะ ไม่ต้องเอาหรอกปืน เอามาทำไม อืมได้บูแพนใหม่นะ บูพรินต์ บูแพน เรียกถูกเรียกผิดตลอดเวลา นี่นะฮะ อืม ก็ได้มาเยอะนะ แต่เครื่องหมายตกใจนี่คือยังสร้างไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเรายังไม่มีของบางอย่างนะ โอเค เป็นขั้นกลางระหว่างดราก้อนกับธรรมดานะฮะ อันนี้ สามสามสามเป็นหกหกหก มีพันเจ็ดก็ดีขึ้นมานิดหนึ่ง แชร์นี้วิ่งจะค่อนข้างช้านะครับ แต่ว่า อะไรอ่ะ มันเจอของแล้วมันก็ ดึงได้เลยเนาะ ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยน ไปเปลี่ยนมานะฮะ เอ้า เหยียบโดนเฉย ขึ้นเหรอ เออเนาะ เราต้องมาตรงนี้ด้วยนี่ มันมีหน้าผาอยู่ตรงนี้ตรงหนึ่ง อือหือ ระเบิด ระเบิดเต็มไปหมดเลย ผ่านควายควาย อย่างเราผ่านได้ไหม ฮัลโหล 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 โอเค พอผ่านได้นะฮะ มีจุดเซฟนะฮะ อืม เมื่อกี้ไฟสีแดง อันนี้ไฟสีขาว เป็นเหมือนไฟรถนั่นแหละ อืม โอเค ตรงนี้หมด เหลือข้างล่างอันนึง ไป เปลี่ยนได้ไหม ช้าเหลือเกิน อืม คันนี้โอเค กระโจนลงไปยังได้เลย <laughs> แต่ว่ามันเป็น ที่ขับแบบ รถยนต์นะ พอจมน้ำลงไปนิดนึงนี่ก็หลุดนะ อืม สามารถไหม โอเค เล่นง่ายๆเล่นง่ายๆ ขึ้นไป ตรงนี้แหละ อืม ตรงนี้เป็นลงนะ เหมือนมี เหมือนมีถ้ำอยู่เลย โอเค ไปเก็บของก่อน อืม คันนี้วิ่งเร็ว วิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วกว่าเยอะ โอ้ แตะทีก็พุ่งที ไทนี่แคนนอน ปืนอีกแล้ว ขอใบพัดนะ อยากได้ใบพัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปมา ไปขึ้นตรงนู้น จะเร็วกว่าไหม อืม ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว อืม เราต้องมานี่ ขึ้นมานี่ ขึ้นไปยัง มีทางขึ้นไหม นี่ขึ้นตรงนี้มันได้อยู่ แต่ว่าตรงนี้มันชัน มันจะหงายหลังไหมอะ โอ้โห โคตรแห่ง การระเบิด อือหือ ไม่ค่อยเลยอะ อืม คนต้องเปลี่ยนลำนะเนี่ย อันนี้มันพุ่งอะ เยียด นิดนึง power call เออ ออกไหมออก ออกตรงนู้นอืม โอเค หาเรื่องให้ ตายทุกรอบเลย อืม
This power core is required for your spaceship.
โอเค ได้ power core มาแล้ว เพิ่มอันนี้ให้หน่อย ไม่ดีนะเนี่ย มันเลยไอตัวนี้เข้ามา มันจะปีนกำแพงไม่ได้ ป่ะ แต่เมื่อกี้ก็ปีนขึ้นมาได้นะ ไม่โดน อืม อ่ะ ลองไปก่อน ที่ลด แรงลมเหมือนเดิมนะ สองคูณสอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เออเออเออ โอ้ยังรอด ไม่น่าเชื่อ โอ้ โอ้โห เราพุดขึ้นมาใหม่ ดีงาม ขึ้นใช่ไหม ขึ้นอยู่ตรงโน้น ขึ้นตรงนี้แหละ ขึ้นได้ ขึ้นเลย ขึ้นยังไง ขึ้นไม่ได้ แต่แข้งข้างขึ้นนิดหนึ่ง เฮ้ย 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 เออ สีแดงแดง สีแดงแดง อันนี้ไม่น่ารอด คนที่มีเฮ น่าจะต้องใช้ตัวใหญ่ โอ้ย โอเค ห้ามรอเรียบร้อย ค่อยๆไปลูก ก็บอกค่อยๆไป เฮ้ย โอเค ขึ้น ประมาณนี้ แสง อาทิตย์ยามเช้า ช่าง สดใส ท่ามกลางกักระเบิด นิดนึง ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า อย่าเอียง อย่าเอียง เอื้อ เอื้อ ระเบิด <laughs> ยังรอด ไปทางปกติก็ได้ อะไรหักไปไม่รู้ ไม่ใช่ล้อก็โอเค ไม่ใช่ล้อก็ช่างมันนะ อาจจะเป็นไฟหรือ พวกตัวถ่วงนะ เอ้ย เอ้ย โอ้ไม่เป็นไร รอดได้ไง รอดมาได้ยังไง ปกติเห็นโดนอะไรอะไรหน่อยก็ระเบิดแล้ว นี่รอดเฉย โอ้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  โอ้โอ้ อย่า อย่าทำแบบนี้ ไป ตกไป เฮ้ยเฮ้ย อืม เอียงเอียงเอียงเออ ช่างลุ้นลุ้นจนตัวโก่ง เลยถอยหลังจริงๆเนี่ย โร โอ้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  ทำไมถึงมุดเข้า ตีนเขาซะอย่างนั้นล่ะ โอ้ เกิดอะไร ติดอะไร อ๋อล้อหน้าหักนะฮะ ติดอีนี่แหละ แร่ ตอนนั้นขึ้นหมดเลยน่าจะอยู่ข้างบน อย่างนี้ก็เข้าอันนี้ก่อน โอ้สีแดง ตรงนี้มีทางลงไหมไม่มี อืม ตรงนี้มีอันนี้ โอ้โห ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าพุ่งลูกอย่าพุ่งค่อยๆไป ทุบไปเอาหัวทุบหิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ขึ้นมาขึ้นมาเออ ช่างจนตัวโกง เนี่ยมันต้องลงอย่างเงี้ยอ้าวไป <laughs> เหลือแค่ที่ขับ อันนั้นมันต้องดึงจากด้านล่าง ว่า ต้องลองใช้ตัวใหญ่ ก็ไม่จริงๆก็ ระเบิดยากอยู่นะอืม ก็ไม่ได้ระเบิดง่ายอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ระเบิดได้ แค่นั้นเอง โอเค
This power core is required for your spaceship.
สามสิบเจ็ดแล้วนะฮะ งั้น ก็ได้ไปเยอะแล้วนะ โอเคงั้น part นี้ก็ ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว เจอกันใหม่ part หน้านะ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ รถมอไซค์ที่ขับรถมอไซค์ ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เหมือนดึงมาแล้วก็แบบ มาอยู่ในอ้อมอกของเราเนาะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่ากระเด้งมันมาก อยู่หน้ากูเลย อยู่ข้างหน้าเลยตัวคนขับอยู่เนี่ย ตัวระเบิดอยู่ข้างหน้าเลย บ้าไปแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน อืม